ด่วนรีบมาทำตอนนี้เลยสอนรับทรงผมผู้หญิงสีชมพูปีศาจสุดน่ารักแจก 25,000 ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะรีบอธิบายให้น้องฟังก่อนที่ของมันจะหมดลิงก์ใต้คลิปนะคะ เมื่อน้องเข้ามากด play ได้เลยนะคะ แล้วกดปุ่มสีม่วงอันนี้เลยค่ะ จะ teleport ไปโรงเรียน จากนั้นพอ teleport มาแล้วเรียบร้อยให้น้องคุยกับ NPC ตัวแรกเพื่อเปิดรับ quest นะคะ กด E ได้เลย จากนั้นนะคะพอน้องกด E เนี่ย quest น้องๆจะขึ้นแบบนี้ให้น้องๆนะคะ เดินตรงไปในโรงเรียนได้เลยค่ะ พอเราเดินตรงเข้าไปในโรงเรียนแล้วนะคะน้องๆ quest ก็จะขึ้นนะคะพี่แป้งจะอธิบายให้ฟัง น้องๆจะต้องไปคุยกับโปสเตอร์ 5 อันนะคะ คุยกับ NPC 3 คนจากนั้นหาโปสเตอร์สีส้มอีก 1 อัน แล้วก็ไปลองชุดอีก 1 ครั้ง quest ของน้องๆก็จะครบตามนี้เลยค่ะเดี๋ยวพี่แป้งจะพาวิ่งไปดูคร่าวๆนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง เพราะมันง่ายมากๆเลยค่ะ ซึ่งโปสเตอร์นะคะที่น้องจะต้องไปคุยเนี่ยคือมันสามารถกดได้ทั่ว map เลยนะคะ ทั่วโรงเรียนแบบนี้เลยนี่กดปั๊บ quest ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะน้องๆ จากนั้นนะคะน้องให้ไปหา NPC และทำการคุยนะคะด้วยการกด E นั่นเองเข้ามาในห้องสักห้องหนึ่งนะคะ มันจะมีอยู่นะคะพอออกมาเนี่ยมันก็จะเจออีกตัวหนึ่งค่ะน้องๆนี่เดี๋ยวพี่แป้งพาไปดูนี่ พอเราเดินออกมาปั๊บเดินออกมาก็จะเจออีกตัวหนึ่งครบ 3 ตัวพอดีเลย เราได้แล้วนะคะ1 quest จากนั้นน้องๆก็ไปคุยกับโปสเตอร์เหมือนเดิมเลยนะคะกดที่โปสเตอร์ให้ครบ 5 อันนั่นเองนะคะ เป็นโปสเตอร์หนังนะคะน้องๆนี่พอกดแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือโปสเตอร์สีส้มนั่นเอง กดแค่1ครั้งนะคะ จากนั้นด้านบนเนี่ยน้องจะเห็นรูปชุดรูปผมใช่ไหมให้กดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นเข้าไปลองชุดนะคะ ใส่ชุดอะไรก็ได้นะคะน้องๆ quest ก็จะครบแล้วเรียบร้อยนะคะน้องๆต้องขออภัยด้วยนะ ผมเขียวมาบอกไม่ทันนะคะ หมดก่อนต้องบอกแล้วว่าให้เข้ามาใน Discord ของพี่แป้ง เมื่อทำ quest ครบเรียบร้อยเขียวแบบนี้นะคะ กดที่ quest แล้วก็เคลมของได้เลยนะคะ มาทำตอนนี้ก่อนที่ของจะหมด